ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยโอ้ยผมวิ่ง โอ้ดีนะกลางใครกลางวาโลบาเลีย
ตายเหรอเฮ้ย
โอ้ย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  ตอนนี้ผมเจอเพื่อน มีคนวิ่ง
แต่ผม
ไม่เลย ก็อยาก
จะตกแบบไหมอ่ะกลัว
ไม่ไหว
ไม่ได้ต้องแอบหรอวะ
เรียบร้อยได้ใช่ไหม
จะเดินดาว เว้ยมาแล้วว่ะเพื่อน ยังไม่ตามเลย5-5 ต่ออะไร
เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ ยังไม่ได้
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ไอ้ตัวกันนะครับทุกคนผมชนะด้วยกันผมใช้เกียร์นั่นเองไปละทุกคน
map Murder Mystery 2นะครับเป็น map ที่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับมันได้มี2เกม กับ หัว ม้ามืด อย่าง FC หรือว่าอะไรอย่างนี้อย่าง ป่าผมเห็น map นี้นะครับ เลยน้อยจาก เวลามีแอดมิน abuse หรือว่าแอดมินลงเซิร์ฟเนี่ยผู้เล่นคือแบบจะพุ่งทะยานขึ้นไปเป็นหลัก10 ล้าน20 ล้านเลยนะพออัปเดตเสร็จผู้เล่นก็คือตกลงแบบเหวเลยเกมแทบจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ 99 Night in the Forest เราเนี่ยไม่เคยผู้เล่นลดลงจาก ผมเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา 99 Forest รวยกว่าใครผมจะได้ซื้อรถปีศาจที่ผมอยากได้นาฬิกาหรูแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาสำรวจ map 99 Night in the Forest มาก่อนว่ามันมีรายละเอียดอะไรที่เราสามารถใส่ใน map ของเราได้บ้าง
ระเบิด
ตัดไม้
ระเบิด
ก็ในไฟของเราจากสิ่งที่โคตรจะน่ากลัว
ไม่ไหว
และเราก็ต้องมาเรียน หาทรัพยากรการ craft ของตรงนี้ด้วย
มา
อย่าบอกนะว่าผมได้เสียงตกนะครับเสียงใช้ ไม่เรามาแล้ว
โอ้
no no
ตาย
เอาผมจะตายนะครับ ร้านอุปกรณ์ช็อปเนี่ยมีไอเทมแบบ 99 วันขายนะ บริการ Toilet Tower Defense บริการเติม Robux นะครับ Brainrot มีหมดเลยนะทุกคนบริการอื่นสามารถกดที่ลิงก์ใต้
จ้า
description ได้เลยนะครับ
ไปแล้ว
หมาป่าฆ่าตาย
ฆ่าตัวเอง ไม่ไหวดิ
เห็นหมาป่าตายแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเอาเนื้อไปกินก่อนเราเริ่มหิวแล้วค่ำคืนวันแล้ว
จะเราจริงเลย
ไลฟ์ วิ่งตายแล้ว
เสร็จแล้ว
แอปเพลงส่วนใหญ่มี playlist สำหรับออกกำลังกายแค่แบบเดียวแต่
เออฟรีสปินรู้แล้ว
YouTube Music มี playlist ที่ปรับให้เหมาะกับคุณ และกิจกรรมโดยเฉพาะ เลือกให้ match กันได้ แถมไม่มีโฆษณา มาบริหารทั้งชีวิตกัน สมัคร YouTube Music Premium เลย
โอ้ที่ 37 เองกากไป
ลองใช้ฟรี 1 เดือน
รถไฟรถไฟ
นี่แหละครับเกมดีๆผมบอกเลยว่ามาเล่น
จะเล่นรถไฟ
map ของผมดีกว่าที่ผมจะสร้างมาเกทับ map 99 Night in the Forest ของน้องๆหนูๆแล้วผมก็มีไอเดียของ
ได้แต่อ้อ
map 99 วันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมสร้างเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง ตอนนี้เราก็เข้ามาหน้า
ตายแน่
Roblox Studio ของพวกเรากันแล้วนะครับ ที่ผมเนี่ยหาโมเดลของสาว map 99 วันได้นะครับ ก็เลยว่าตอนนี้เป็นตัวละคร ทางด้านขวานะครับเราทำการลบตัวไปเพื่อให้มันกลายเป็นป่านะครับ <laughs> หรือว่าผมว่า การ เรา ถ่าย 99 วันก่อนแรกนะครับแต่เรา ฟัง เด็กนะแบบเกมเนี่ย โอ้โห แต่ไม่เป็นไรมีชาวคือเป็นเด็ก ก็เด็กคนสุดท้ายนะครับ เด็กโคอาล่า
นั่นไง
คนนี้นี่คือน่ารักจริงๆเลยนะ เราจะเข้า เราถ้าเกิด เราเนี่ยจะปรับให้กลายเป็นโดยที่เราจะ ตัวละครเนี่ยไม่ได้แบบนะเพราะว่า เนื้อเรื่อง story ของ map เราเรียบร้อยแล้วก็คือตัวละคร3ตัวนี้ไม่รอดนะครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนโหมดด่านของเราจากธรรมชาติอันแสนสวยงามเนี่ยเป็นโหมด dark นะครับ ผมเปลี่ยนบรรยากาศให้มันดูสยองขวัญมากขึ้น ทั้งมีรถที่ติดไฟ พวกซากปรักหักพังนะครับผมปีศาจกวางที่จะออกมาล่าเรา แข่ง แล้ว ของเราเนี่ยต้องเอาตัวรอด ป่าให้ได้การ
ไม่ชนะ
ทำป่าก่อนนะ เป็น obby ในการ กระโดดขึ้นไปได้ ลองเล่นดูสิวิ่งหนีไปเร็วที่ขัดกวางเลยฆ่าพวกเราโดดเพื่อนฉันขึ้นไป ความจะกระโดด นี่ไงเพื่อนฉันลงไปนะครับคือความท้าทายนะครับถ้าเกิดว่าเราเหยียบเลเซอร์สีแดงเนี่ยตัวเราก็จะตายนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูซิว่าเราจะเหยียบเลเซอร์ไหม บันไดเราลงมาหน้าอยู่ข้างล่างหมดเลยนะครับ แย่อันที่สองนะครับเนี่ยเป็นด่าน กับ บางทีไม่ดีก็เนี่ยก็มีแต่ที่คอยนะครับเต็มไปหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเราจะ ไว้ตรงด่าน ลองดู ไปกินนี่ หลังจากผมเนี่ยใช้เวลากว่า ชั่วโมงในการสร้าง99 วันที่ 13 เรา ได้รู้
กำลังเป็นผู้เล่น
การกระโดดจากป่า99 ก็จาก obby จากสองกวางเลเวล2ไปเลเวล3
ตัดฟอส
Steal Brainrot เราต้องพยายามเอาตัวรอดจากตัวละคร Brainrot และกระโดดหนีขึ้นไปเพื่อที่จะไปสู่ทางสวรรค์นะครับเลเวล4 6 7 7ว่าคือความท้าทาย มาว่ะ มีการที่ออกจากป่าอันช้าเนี่ย เอาข้ามขึ้นไม่ได้นะครับทุกคนที่เหลือแล้ว ป่า ครับ ฮัลโหลฮัลโหลโหลมึงทำอะไรวะ กูจะมาเอาตัวรอดในป่า99 Night for เราได้ ดูตึกหมู่บ้านแล้ว นี่ จากป่า99 ความกว้างขวาง ต่อไปเราต้อง กับป่า คนนี้จะเป็นไกด์ เฮ้ยหนีลงไปเร็ว ฆ่าเด็กหมดแล้วมันไม่ใช่แม่เด็กมันฆ่าเด็ก ยอดนักขับไม่ใช่ราชา Free Fire เหรอ
นี่หนักเลย
เออเห็นว่าที่ทำได้เนี่ยต้องโดนกวางเกเอาตัวรอดออกจากป่านี้ให้ได้เพราะว่าป่านี้เนี่ยไม่เหมือน 99 Nights in the Forest ทั่วไป เฮ้ย เอาเริ่มมาก็ยากแล้วนะครับทุกคนดู ร้อน โอกาสของ 99 Nights นะครับ เดียวนะดูกันนี้นะ เอาตาย แต่นี้ยากยาก ความยาก สามารถโดนอะไรได้ไม่โดนอะไรได้ ตัวสีแดงแล้วสกิล โดนแดง เดี๋ยว ได้ เฮ้ยเดี๋ยวตัวสีขาว ยากยาก เร็วเกิน
การที่เอาตัวรอดจากบาปยาก
ชั่วโมงเลย
หยุดนี่แหละ เอ้ยเอาอะไร เกี่ยวสมุดเกี่ยวสมุดไปดูรายการนินจาวอริเออร์ไหมล่ะ โอ้ยแม่งหนักกว่านินจาอีก อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
ไปต่อไปต่อต่อโถส้วมนะโถส้วมโถส้วมอย่าลงไปต้องต่อไปต้องต่อไปยากไป ยาก
ขาว
นะ
เบนหลอด
แบบเบนหลอด แบบเบนหลอดโอ้ยนี่ง่ายนี่ง่ายง่ายนี่ชิวนี่ชิว เรียนเรียน อันนี้ที่มีความยากอยู่คือนี่แหละประตูนรกซ้ายขวา เรื่องนี้มีตาย
อะไรไม่ได้โอ้โหแล้วกูโดนใหม่เนี่ย ไม่ต้องมีหลักการหลอย
เด็ดเด็ดเด็ด
หลับฟันปลาสับเอ้
เย็ดเย็ด
ยฟันปลาฟันปลาไอ้ที่นึงฟันไอ้เอ้าตายไอ้สองประตูสองประตูรอดแล้ว
เย็ด ซ้ายเย็ด
ตาย
เดาว่าซ้าย ต่อไง
ที
เย็ดเย็ด
ขวา
มันต้องอะไรนะขวาซ้ายขวาขวาขวา
ซ้ายซ้าย
มาแล้วด่านต่อไป6 7เฮ้ยเอา
โอ้โหเพื่อน
ถึงนะถึงนะต้องไต่ต้องไต่
โอ้ย
แดง แก
ตัวเอียง
เย้เย้เย้ เป็ดเป็ด ราชาของ เฮ้ยเอามาว่ะ เย้เย้เย้ราชาพี่ราชาพี่ เอา เอาเข้าจากหมาป่าไฟ เอาฟ้าวูฟ ครับตอนนี้ถ้าเจอสีแดงก็เจอสีแดง ทางชันหน่อยนะเขา อยากหมาป่าอันตราย
ไปง่ายๆ
เฮ้ย ว่ะ เย้
มันไม่ได้
ทางไปสว่างในตรงทางออกทางรอดไป
เสียเวลาเล่นเกมอื่นกูจัดเลยเพื่อน
ดีใจกันดีใจ เย้เย้
โอ้ ถ้าอย่างเป๊ะ
ก็พี่ใส่ใจตัวเองมาตั้งแต่ตอนน้องและเป็นแผน เลยไม่ต้องรอ แข็งแรงพร้อมที่จะทุกวัน
ผมจะแทนโอ้โหยไม่เดียวโลซ่า นะครับ ถือว่าบรรยากาศสวยมาก ถ้าเราชนะ ท็อปโลกเลยก็ได้ ให้ดู เราเนี่ย เราเนี่ยสามารถติดท็อปโลกได้ทุกคนซึ่งคนที่ชนะในแบบนี้เนี่ยมีเพียงแค่ถ้าผมก็มีเยอะอยู่ <laughs> มีเยอะอยู่ใช้เวลาอะไรครับ10 ชั่วโมง คือถ้าเราทำเขาเรียกว่าผ่าน แบบนี้แบบเนี่ยภายใน10 ชั่วโมงเราจะติดท็อปโลก <laughs> เราจะก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับบอกได้เลยว่ามันไม่น่าจะยากสำหรับผมสักเท่าไหร่ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> นี่ในดรอนี่ใช่ไหม ผีในดรอที่วิ่งไปชนเราตายอ่ะใช่ไหม ต้องยิงกัน อ้าวซื้อทุกคน New State เนี่ยเรามี Work Life for Trip มี Run Trip มี Animation List Trip ใคร อ่านมาทำไมมี In Trip มี S Bump High Jump นะครับเอ้าเอาละใครที่ฟังไม่เข้าใจเมื่อกี้ไม่แปลกแล้วกันมันเป็นศัพท์ของ obby ใช่ครับผมก็ไม่เข้าใจมันมีการทำไม ครับ โอ้อันนี้รู้จักกันใช่ไหมวันเรามาเล่น obby นี่ไงนี่คือ obby นะครับที่เราเนี่ย ใช้ทุกคำสั่งในเกมทุก trick ในโลกของ Roblox แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ครบแบบ 100% นะครับอาจจะแบบ 90% 99%
เราต้องเก่งในเรื่องอะไร เก่งในเรื่องปิดเพลงสิครับพี่จ๋าเก่งในเรื่องเนี่ยครับความรู้รอบตัวของการเล่น obby เนี่ยเราต้องเก่งมากๆอย่างเช่นอันนี้เป็นไง <laughs> มันยากกี่โมง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ไปยังไงอะ ครับ เรา จะ แค่ตอนที่เราทำระเบิดมันคือ obby คำสั่งแอดมินคำสั่งทุกอย่างคำสั่งแล้วก็คลิปต่างๆเชิญตรงนี้ถ้าใครไม่เข้าใจนะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ แต่ว่า ลองไปเล่น1-2 ด่าน เกมเลย ใช้ สามารถในการขึ้นไปทุกคนมันไม่ใช่ obby นะครับ เป็น obby ที่อะไรก็ไม่รู้คำสั่งต้องเป็น เนี่ยวัด ชิป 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 ใช่ไหม งงไหมเมื่อกี้ replay กันนะครับใครที่อยากเล่นตาม replay ใช่ครับผมทุกเทคนิคมันจะยากแต่ ในการเล่นทุกคนนะครับเอาล่ะเนี่ยเราไม่รู้อะไรนะครับเราสามารถดูได้นี้แต่ผมไม่ได้ดูเนี่ย อันนี้ยัง easy นะ <laughs> น่าจะมีประมาณ100ด่านคลิปนี้ ของด่านน้ำท่วม
What?
ยัง ว่า จากทุกคนเป็นไงอันนี้เป็น เกาะเขาจะโรย นะครับไม่ว่าจะ แล้วแต่ คำสั่งหัวเราะ ใช่ครับก็คือการเต้นถ้าการเต้นมันจะไม่ผ่านนะครับเกียร์ต้าเราต้องเอาหัวชิดกำแพงครับทุกคนหันหลังครับหันหลังหันหลัง45 องศาใช่ครับผมไม่ติดครับ <laughs> เอาใหม่ แต่เราต้องเอาหัวชิดกำแพงทุกคนเป็นไงทุก obby ถ้าคุณไม่ได้รู้ความรู้ใหม่จะไม่ผ่าน อะไรเลยครับผมเนี่ยไม่ผ่าน <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ครับผมผ่านแล้ว <laughs> สามารถกดดูตรงนี้ได้นะทุกคนนะใครที่อยู่ข้างหลังเราไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ไปช่วยไหมเดี๋ยวทุกคนเราเดี๋ยวผมทำใหม่ให้ดูนะเราตรงนี้ แล้วก็กดกลับหลังมา นี่ เอ้าไม่บอกพี่พี่ดูโอ้โหเอาแล้วไงสวยแล้วไงโอ้โหเพื่อน ใครทำไม่ได้พี่ขอโทษนะโอ้ FC มาเล่นเยอะเลยดีจังเลยรู้สึกคึกคืนเย้นี่ง่ายๆครับผมอ๋อเฮ้ยเกียร์ท่าโหเรียนรู้อย่างไวอ่ะส่วนนี้คือ dance clip เนี่ยเรากด E dance ได้นะแต่ว่านี่คือแบบนี้คือกด F ได้นะครับเราทับเดี๋ยวผมทำแบบปกติให้ดูดีกว่า <laughs> เดี๋ยวคนอยากทำอยากเล่นตามดูนะหรือว่าอยากแข่งกับผมก็งง E dance 2นะครับแสดงเราก็จะเต้นพอเราเต้นเนี่ยจังหวะเต้นโยกขวานะทุกคนชุบชิมามาครับผม ก็ เนี่ย มีการฝึกนะนี่ต้องการฝึกนะ อันนี้เป็น วอลปกติ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไร อ๋อเป็นโหลดวอล์กเมื่อกี้ยังไง ก็จะต้องโหลดยากๆ โค้ดไม่ต้องวอล์ก ครับ อันนี้คือ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจนะว่าผมเล่นจบแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะสักแป๊บนึงผมจะเริ่มไม่รู้เรื่อง ไอ้เรื่องนี้ โอ้ยทำไมเก่งขนาดนี้ โอ้โหทำไมเนี่ยพวกนี้มันเป็น เราก็จะ บอก เราแต่หลังๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะรู้หรือเปล่าไม่รู้จริงๆเดี๋ยวจะ คนเล่น เลยครับผมนี่ รู้สึก ไม่ใช่ ขึ้นอกไม่ใช่ ปึ๊บ กดกระโดดค้างได้เลย เห็นไหม9สตาร์ทจัมป์วอลครับ อ๋อ เราต้อง ชุบก่อนพันโอ้ย ครับผม อันนี้คือกระโดดไกลเนี่ยครับกระโดดไกล เอา คนเยอะ อ๋อกิดวาร์ปคนจำ เนี่ย ไปกันนะ หินน่าจะตึงกว่าผมนะเนี่ยน้องต้นกล้าเนี่ย แน่นอน แต่ละคนเอาละเองเจอปีศาจ โอ้ยเกือบไม่รอด วันนี้ แบบนี้ครับแบบนี้ แล้วก็จำครับแดน นี่คือถ้าผมแดน2นะทุกคน ได้ ยาก ยาก อันนี้เป็น แฟต อย่างนี้ โอเค ส่วนนี้คือชื่อว่า Ender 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 มาแล้วครับผม หลังๆนี่คือเรา มองไว้แล้วหลังๆเรา น้องเทรดเมื่อกี้มาเนี่ยต้องใช้ตัวนะบางทีก็ไม่ติดเนี่ยบางทีก็ติด มาแล้วครับอันนี้เรียกว่า วีเทสกริดนะครับกริดที่เรียกได้ว่าแบบนี้ปุ๊บแล้วก็มาอย่างนี้ แล้วก็อึ๊บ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  อึ๊บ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 ไปไป โนหันหลังไปหน่อยเอาใหม่ทุกคนทีนิดเทียหน่อยทีนิดเทียหน่อยทีนิดเทียหน่อยอย่าหันขวามากเกินนะครับทุกคนไม่งั้นเราจะไม่ไปนะครับทุกคนไม่ใช่ไม่ไปหมายถึงว่าเราจะตกนะ <laughs> เราจะตกต้นกล้าขอโทษนะพี่ต้อง ไปค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค <laughs> รอดแล้ว อันนี้คืออะไร สองสุดท้าย เราต้อง เดินเลี้ยวขวานะทุกคนแล้วก็กดชิปมานี่ คือความแม่นล้วนๆเลยนี่ หนึ่งสตาร์ทตรงนี้ก็คือเราต้องอย่างนี้ครับทุกคน แล้วก็ เหมือนอันเมื่อกี้เลยแต่ว่า สองเทคนิคไม่ใช่สิมันเป็นเทคนิคอย่างนี้แล้วก็ต้องมา เลสเตอร์ โอเคเข้าใจหรือเปล่า อยากตามมาเล่นก็ได้ มาทุก อ๋อ เรา มาก มากที่ผมทำแผน ครับ ทุก ครับเป็นไง มากนะทุกคนนะเก่งมาก เอา ของ โอเค ปีนแบบอย่างหวาดเสียวอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เริ่มไม่รู้จักแล้ว ทิวเร็กดอฮะทำไมทุกคนลงไปนอนกันแบบนั้น อ๋อเหรออ๋อเรา อันนี้เป็น ฟริกครับเป็นฟริกครับฟริก แบบนี้ครับนี่ เราก็จะเด้งมานั่นเองเอาละ สู้ๆโคโคนัทบัง ใกล้แล้ว โคโคนัทเล่นมาก่อนใช่ไหม ข้ามไปเลยโคโคนัทบอกนี้น่าจะเหมือนเดิมพอแล้วก็ควิกแป๊บหนึ่งนะ ก็ วิ่งไป ฝั่งนี้ โชคดีนะที่เรา คนที่เรา เกียร์เรานะครับเป็นป้าทุกคน นี่ เรา เริ่มนะครับ ครับผม เอา อ๋อนิดเดียวนิดเดียว ขอบคุณมากเลยนะ FC ที่แบบมาเล่นกันมาช่วยสอนนี่ได้แล้ว เอาล่ะรอ รถแดดเนี่ย มา เซิร์ฟ Roblox ล่มตอนที่ผมเล่นด้วยนะอย่าเพิ่งล่มสิโอเคมาแล้วครับ กลับมาที่เดิมไอ้นี้เป็นศูนย์สตาร์ท โหลดอะเห็นไหมผมเล่นจีนก็บอกอยู่ดีๆก็เด้งใช่ไหม เพราะว่าเซิร์ฟล่ม เห็นไหมทุกคน ผมก็ไม่รู้เลยนะตอนเนี้ย ผมก็ไม่รู้เรียบร้อยนะครับ เป็นแค่ basic เขาทำไง ว่ากินแน่ ต้องเต้นเหรอต้องเต้นอ่ะ อ๋อต้องเต้นครับ อ๋อต้อง e dance 2ครับแล้วก็เข้ามา โอ้เข้าใจแล้ว โอ้โอ้โอ้ อันนี้เพื่อน เลยเข้าไปปุ๊บ รอดรอด โหลดนี้ต้องอาจจะต้องแอบผู้เล่นนิดนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอลอง โอ้ยนี่ผมเก่งเลยพูดจริงๆโหลด ทำยังไง